พ่อโคตรแม่หอยจริงพี่น้อง ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาต้มหอยกันนะครับ เดือดยัง โอ้ กำลังดีเลยพี่น้อง กำลังเดือดนะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ โอ้ พี่น้องกำลังดีเลย พี่น้องกำลังดีเลยนะครับ พอแล้วพี่น้อง ประมาณกำลังดีเลยนะครับ ที่เขาใช้ไม้แคะ เราใช้ช้อน เพราะหอยมันใหญ่ หอยใหญ่จริง โอ้ ถ้ากินเนี่ยปากเบี้ยวพี่น้อง โอ้ เนาะ ตัวใหญ่เต็มปากเต็มปากเลย ปากเต็มคำพี่น้องเลย ไม่ได้กินด้วยกันนะพี่น้องนะ คุณยายตายายเราไปกินด้วยกันพี่น้องนะ
อุ้ย ดูดิ
โอ้ มันก็ใหญ่จริงนี่ โคตรใหญ่เลย ตามจริงต้องกินสองคำเนาะ นี่ต้องกินคำเดียวด้วยนี่ ติดคอด้วยพี่น้อง